เขามีปัญหา เขามีปัญหากับ คู่รักนะครับแล้วก็ แนะนำคู่รักไม่ได้ก็เลยเปิด นั่งฟังตอนนี้นั่งฟังผมอยู่แกล้งเปิดลำโพงอยากให้เขาฟังด้วยเขาตอบว่าฟังอะไรปัญญาอ่อนไม่มีประโยชน์ ก็ถูกในมุมของเขา ถ้าเขารู้สึกว่าเรื่องสิ่งเหล่านี้ที่ผมเอามาตอบคำถามให้มันปัญญาอ่อน มันก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเขาเขาก็พูดถูกแล้วนะครับนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ ในขณะที่ตัวเองนั่งดูคลิปแกล้งกันของพวกที่ดังๆใน Facebook แบบนี้น่าอยู่ด้วยไหมครับโอ้ไปคิดเอาเอง อ่า อ่าอะไรนะ เขารับวิธีการพูดคำพูดของเราไม่ได้เลยเราเองก็ไม่ศรัทธาวิธีดำเนินชีวิตการตัดสินใจของเขาเราต่างไม่ศรัทธากันแทบทุกด้านไม่เมตตากันแนะนำอะไรกันก็ไม่ได้ เขาโทษเราฝ่ายเดียวว่าเป็นเพราะเราทั้งนั้นทำให้เขาไม่มีใจทำงานเขาขับเคลื่อนงานด้วยใจ เขาแทบไม่ทำงานเลยบอกว่าไม่มีใจทำทำอะไรก็ไม่ได้เพราะเราบอกว่าไม่ได้ไม่ช่วยกันหารายได้และไม่รู้สึกด้วยว่ากำลังเอาเปรียบเราอยู่แต่ค่าใช้จ่ายในการทำการค้ากินอยู่เราออกเป็นหลักหมดเลยค่ะ ที่ผ่านมา รายได้เขารับแต่ไม่เคยจ่าย จ่ายทุนเลยอ๋อ เราคิดว่าเขาเป็นแบบนี้เพราะตัวเขาเองไม่ใช่ใครทั้งนั้นนะคำถามคือเราเองไม่อยากอยู่แล้วแต่หาทางออกไม่ได้เลยค่ะโอ้ ทางออกก็อยู่ทางเข้านั่นแหละ ใบให้นะทางออกทางเข้าอยู่ตรงไหนทางออกอยู่ตรงนั้นน้องเอ้ยแล้วก็ ส่วนเรื่องว่าเขาจะ เราจะตัดสินใจยังไงนะเออ จริงๆในคำถามเราเนี่ยมันมันมีคำตอบให้หมดแล้วอะนะ มีคำตอบให้หมดแล้วเราลองอ่านคำถามตัวเองสิ แล้วเราตอบตัวเองสินะสมมุติว่ามีคนคนหนึ่งมาปรึกษาเราแบบนี้เราจะตอบเขาว่ายังไงก็ตอบเขาอย่างนั้นแหละนะ อ่า